เอาพี่เอา
โอ้
ให้น้องจันก็ให้น้องจันก่อนบอ
เอาได้ได้ครับได้ได้
หารายได้ระหว่างเรียนนะคะตอนนี้เรากำลังเรียนอยู่
เออ น้องจันขอบคุณครับ
ของผมเงินเส้นเด่นเอาที่หลังได้ดอก
เอองั้นเส้น
อันนี้คือลูกค้า
ครับผม
VIP V V V I P
VVP
ใช่ เบอร์รี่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 
แซ่บอยู่ที่เข้มข้นดี
ขายหมดแล้วได้กลับบ้านเลยไหมคะ
ความหอม
น้ำแข็งจะใส่หลายครับผมมันนั่นได้หน่อย
หวานล่ะหวาน
หอม
ไม่มันก็จะแบบ
บ่หวานบ่หวานค่ะ
อืม
แล้วแต่สั่งค่ะ
น้ำแข็ง
หอมเข้มข้น
น้ำแข็งจะใส่หลายครับไม่ได้น้ำหน่อย
ไปว่าพอดีดีไปจัดลูกบาท
เอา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 
รีวิวรีวิว
เอาเอาอันน้ำหลายๆ
พอดี
ชาไทยค่ะ
ให้
พอดี
เดี๋ยวรีวิวชาไทยค่ะ
หอม อร่อยค่ะ
ร้านอะไรคะ
ร้านอะไรคะ
อันนี้คุณอาคาเฟ่ครับ
คุณอาคาเฟ่
อะไรนะ คุณอา
เออคุณอา
คุณอาคาเฟ่
คุณอาคาเฟ่ค่ะ
คาเฟ่
พิกัด
เดี๋ยววันหลังจะเอานมมาละราดหน้าให้นะครับ
เออ
ลาดหน้าตรงนี้
ท็อปไอ้ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ top เลยนะ
ท็อปปิ้ง
ท็อปปิ้งท็อปปิ้ง
ท็อปปิ้งท็อปปิ้งก็จะประมาณ50
เพิ่ม
รู้สึกลูกค้าเรียกร้อง
ขาดนมคือเพียงเลย
เพิ่ม5 บาท10 บาท ใส่ไข่ ชานมไข่มุกไหม
แก้วละ100ที่ได้ไล่อยู่นี่คือแก้วละ
ครับ
ครับ
100 นะคะ
ขอบคุณครับ
ผมครับ
ไปอีกหนึ่งแก้ว
มันหมาน
พอดีแหละ
พ่อเดี๋ยวหัวเนอะ
เดี๋ยวนะ2 4 6 8 10 12 14ได้แล้ว14 20ประมาณ20ขวดนะคะ20ขวดขวดละ25ฮะ
ไม่ถ้าเอาแต่อันนี้ก็20ครับ
อ๋อไม่เอาน้ำแข็งก็คืออ๋อ
ไม่เอาน้ำแข็งไม่เอาเนี้ยเพราะว่ามันมีค่ามัน
เอาผมที่ไหนเอาขนาดว่าอย่างนี้ยังขาด
ค่าแก้วอยู่
อันนี้คือสัญลักษณ์อะไรคะ
สัญลักษณ์ก็คือ
วัด วัดอะไรเนี่ย
เออ ก็ กินแล้วตาสว่างครับ
เอาแก้วอย่าวางมาทำทาง
สายหล่าไอ้เจี๊ยบ
หยิบตัว
เอาอะไรนี่
ครับพี่
โอ้อันนี้มาสองครับ
วันละสามขวด
สามขวด
ต้องหากระป๋องไหมนี่
ไอ้
เอาคาเทียแบบ
แก้วเดียวสามน้ำได้ไหมพี่
ฮะ
แก้ว
อย่าอย่า
เออคล้ายๆว่าเหลือจากกันผู้นั้นเหลือจากผู้นี้นะผมเดียวแก้วนะ
อย่า อย่าหาเรื่องให้ปวดหัว
โอ้อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือ อเมริกาโน่ครับของเจี๊ยบครับของเจี๊ยบ
อ๋อของเจี๊ยบ
ใหญ่ถามเนี่ยว่าเอาเงินไปไว้ใส่
อ่ะ ก็ไว้ในนี้แหละ
พี่เบิ้งว่าผมขายจากบาท
น้องทอด
เออ
ได้แต่ชงมาเฉยๆ
ได้ อะไรจากตรงนี้
ความสุขใช่ไหม
ถ้าค่าน้ำมัน
กล้ามไง
ถ้า